หลังจากที่หญิงสาวผู้สมสารจากอาณาจักรเซนลมปานที่สองตัวเขานั้นได้มาเรียนเชิญพระเอกมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นเพราะมันก็จะมีเหล่าผู้แข็งแกร่งมากมายจากอาณาจักรหรือว่าดินแดนต่างๆนะครับที่เข้าไปร่วมยังงานประชุมที่กำลังจะจัดขึ้นจึงเป็นเหตุผลที่มายังสถานที่นี้เพื่อมาค้นหาผู้แข็งแกร่งและก็เรียนเชิญไปยังสถานที่แห่งนั้นเพราะนับระยะเวลาหนึ่งแสนปีแล้วไม่มีใครมีคุณสมบัติมากพอในการเข้าร่วมงานประชุมนั้นได้ตัวเธอที่ได้มาเห็นพระเอกในวันนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีคุณสมบัติมากในการเข้าร่วมงานเลี้ยงการประชุมการเฉลิมฉลองของเหล่าทวยเทพได้เหมือนกันนะครับในตอนนี้เหล่าลูกศิษย์ของพระเอกก็ต่างพากันดีใจมากๆนะครับเพราะพวกเขานั้นก็คิดว่าสถานที่นั้นมันก็อาจจะมีของกินอร่อยอร่อยหรือว่าสมบัติต่างๆดีๆที่รอพวกเขาอยู่อย่างแน่นอนนะครับเป็นเหตุผลที่ทำให้หญิงสาวผู้สงสารผู้นี้ตัวเธอนั้นก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากเพราะถ้าเกิดว่าคนปกติแล้วได้ยินคำพูดของเธอว่าเป็นงานประชุมของเหล่าทวยเทพมีผู้แข็งแกร่งมากมายรวมตัวกันอยู่ยังสถานที่นั้นคนปกติก็ต่างพากันต้องเกรงกลัวอยู่แล้วแต่ว่าเหล่าศิษย์ของนิกายเทียนหลานไม่ได้มีท่าทีว่าเกรงกลัวเลยแม้แต่น้อยนะครับแถมลักษณะนิสัยท่าทีของเพกในตอนนี้ยังไม่มีความหวั่นกลัวเลยยังมีจิตใจที่สงบนิ่งตัวเธอก็เลยแบบว่ารู้สึกสงสัยมากพอสมควรว่าพระเอกนั้นเป็นใครมาจากกันไหนกันแน่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกอยู่เพียงแค่ระดับการลมปานขั้นต้นเท่านั้นนะครับแต่พระเอกก็ไม่ได้พูดอะไรมากความไปมากกว่านี้นะครับถ้าเกิดว่ามาเรียนเชิญเขาไปจริงๆก็ให้นำทางไปเลยในตอนนั้นเองตัวเธอก็ได้พาพระเอกมุ่งเดินทางเข้าไปยังอาณาจักรเส้นลมปานที่สองเหมือนกันนะครับแถมหลังจากที่มุ่งเดินทางมาถึงแล้วสถานที่นี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่สถานที่ที่เลิศหรูอะไรขนาดนั้นนะครับเธอก็ได้พูดบอกกับพระเอกไปเหมือนกันว่าสถานที่นี้มันก็จะมีทั้งหมดสามสิบหกชั้นถ้าเกิดว่าพระเอกสามารถข้ามผ่านแต่ละชั้นแต่ละชั้นไปยังจุดสูงสุดได้มันก็จะถือว่าพระเอกสามารถผ่านการทดสอบทั้งหมดได้และก็จะไปยังสิ่งที่พระเอกนั้นต้องการจะรับรู้ว่าสถานที่นี้มันคืออะไรกันแน่ซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่พระเอกคิดเหมือนกันเพราะมันก็จะมีผู้แข็งแกร่งมากมายขั้นต่ำความแข็งแกร่งก็อยู่ในระดับจักรพรรดิอมตะทั้งหมดแล้วในการที่จะสามารถก้าวข้ามคนพวกนั้นไปได้นั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับซึ่งในตอนนั้นเองก็จะมีเหล่าผู้ฝึกตนอมตะมากมายนะครับพวกเขากำลังเข้าโจมตีต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงกับลูกแก้วบางอย่างนะครับซึ่งตัวหญิงสาวผู้สงสารก็ได้บอกกับพระเอกไปถ้าเกิดว่าพระเอกอยากสามารถจะผ่านไปแต่ละชั้นได้ก็ให้จัดการกับเหล่าผู้ฝึกตนทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ทิ้งไปก่อนและก็ได้นำเอาลูกแก้วนั้นมาครอบครองจะถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถที่สุดของแต่ละชั้นนั้น ก็จะก้าวข้ามผ่านไปอีกชั้นหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นกฎทั้งหมดในการผ่านการทดสอบแต่ละชั้นจนถึง สามสิบหก ชั้นนั่นเองนะครับ ในตอนนั้นเองผู้ฝึกตนที่อยู่ยังสถานที่นี้ พวกเขาก็ได้ทำการเข้าโจมตีต่อสู้กันไป เพื่อแย่งชิงเอาลูกแก้วมาครอบครอง แต่พวกเขาต่อสู้กันมาระยะเวลานานแสนนานมากพอสมควรนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะหาผู้ชนะได้อยู่ดี ความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นไม่ต่างกันมาก เป็นเหตุผลที่ทำให้การต่อสู้มันก็เลยยืดเยื้อมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ในตอนนั้นเองลูกแก้วที่พวกเขานั้นกำลังแย่งชิงกัน มันดันตกไปอยู่ตรงหน้าของพระเอกซะงั้นเลยนะครับ เป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาในตอนนี้ พอได้มาเห็นกับพระเอกแล้ว ก็รู้ได้เลยว่าพระเอกนั้นเป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา แถมความสามารถของพระเอกอยู่เพียงแค่ระดับการร่มปานเท่านั้น พวกเขาก็เลยได้ถามกับผู้ส่งสารไป ความแข็งแกร่งเพียงแค่นี้ เจ้าคัดมาได้ยังไงกัน อยู่เพียงแค่กันร่มปานเท่านั้น ในตอนนั้นเองพวกเขาก็ไม่รอช้า จะมีหญิงสาวคนหนึ่งพยายามที่จะทำการเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับ แต่ว่าการโจมตีของเขาก็ยังไม่ได้ถึงตัวพระเอกเลยแม้แต่น้อย ก็ถูกสะท้อนกับโจมตี จนทำให้เธอนั้นร้อยกระเด็นได้รับบาดเจ็บไปนะครับ เป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาในตอนนี้พยายามร่วมมือกันในการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกอีกครั้ง แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะสัมผัสตัวพระเอกได้เลยแม้แต่น้อย พระเอกเพียงแค่กระดิกมือเบาๆเท่านั้น ก็ทำให้พวกเขาถูกการโจมตีจนลอยกระเด็นออกไปนะครับ แม้แต่กระทั่งหญิงสาวผู้สงสาร ตัวเธอนั้นก็รู้สึกตกใจมากพอสมควร ในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกในตอนนี้ แข็งแกร่งในระดับไหนกันแน่ สามารถจัดการต่อสู้กับจักรพรรดิอมตะพวกนี้ได้แบบง่ายดายโดยที่ไม่ได้ขยับตัวเลยแม้แต่น้อยนะครับ เป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเธอก็เกรงกลัวพระเอกเลยนะครับ แถมพอพระเอกได้เรียกชื่อเธอเท่านั้นแหละครับผมทำให้ตัวเธอนั้นก็มีท่าทีที่แบบภาวะพะวงเป็นอย่างมากนะครับ กลัวว่าพระเอกจะจัดการเธอไปอีกคน แต่สิ่งที่พระเอกนั้นต้องการจากเธอ ก็ถามเธอไปเท่านั้น ว่าเจ้าชงชาเป็นหรือเปล่า ในตอนนี้สีหน้าเธอก็เปลี่ยนไปเลยทีเดียวนะครับ และภาพก็ตัดมาทางด้านของนายน้อยโจเฟิงนะครับ หรือว่าเฟิงโจ และก็แม่นางฟูหยิน หลังจากที่ถูกพระเอกช่วยเหลือเอาไว้ พวกเขาก็จะมีความเคารพนับถือต่อพระเอกมาก ถือว่าพระเอกนั้นเป็นบรรพบุรุษของพวกเขาอีกหนึ่งคนเลยทีเดียวนะครับ ในตอนนี้พวกเขาที่ได้รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของพระเอกแล้ว ก็ไม่ได้กล้าที่จะต่อกรกับพระเอกอีกต่อไป ซึ่งพวกเขาในตอนนี้ก็พยายามที่จะค้นหาบันทึกนะครับ อย่างดินแดนต่างๆในโลกใบนี้ ว่าดินแดนใดพอที่จะสามารถไปค้นหาประสบการณ์ได้บ้าง แต่ทว่าในจังหวะนั้นเอง มันก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งพุ่งเข้ามาโจมตีพวกเขาไปนะครับ แต่ทว่าก็ยังดีที่มีแม่นางผู้หญิงทำการป้องกันการโจมตีของชายหนุ่มคนนั้นเอาไว้ได้ทัน ก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะได้เข้าต่อสู้กันไปนะครับ ซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่าชายหนุ่มชุดหน้ากากคนนี้เป็นใครมาจากไหน แต่ตัวเขารับรู้ถึงความแข็งแกร่งของแม่นางฟูหยินอยู่แล้ว ก็เลยมุ่งเป้าหมายหานายน้อยเฟิงโจแทนนะครับ ในตอนนี้ก็ได้พูดคุยกับแม่นางฟูหยินไป ถ้าเกิดว่าเจ้าไม่ยอมรับในข้อเสนอข้าและก็ไม่ตามข้ามาข้าจะเป็นคนจัดการกับเฟิงโจเอง สุดท้ายแล้วก็จบกันไปก่อนนะครับ ในตอนนี้นะครับเป็น อี พี ที่ล่าสุดแล้วนะครับกำลังสนุกกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้า เดี๋ยวมาต่อกันได้ไหมในตอนหน้านะครับสำหรับเรื่องนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ